One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้กุศคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายแฟนคลับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะคะ ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้ววอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพค่ะ 16 ทีมสุดท้ายเข้ามาแล้วกลับเข้ามาแข่งที่กรุงเทพแล้วนะคะ สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ช่วงนี้ก็พัก 2-3 วันค่ะ ก็ฝากทุกคนส่งกำลังแรงใจเชียร์นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเรา ได้เข้ารอบลึกๆยิ่งดีใหญ่นะคะ ได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายก็ยิ่งดีขอภาวนาแล้วกันค่ะ โตโต้ก็เชียร์มา หลายวันแล้วนะคะ แต่ละคนก็ติดตามเชียร์ทั้งดูทางถ่ายทอดสดบางคนได้ไปดูเห็นบรรยากาศข้างๆสนามก็ใจระทึกฮึกเหิมสนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งค่ะ กรุงเทพเอ่ยโคราชเอ่ยภูเก็ตเอ่ยเชียงใหม่เอ่ยนะครับ ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพจัดได้ดีมากนะคะ หลากหลายช่องทางที่โตโต้ติดตามข่าวสารต่างๆ นักกีฬาเอ่ยเห็นรอยยิ้มนักกีฬาแต่ละประเทศคนที่เป็นตัวเด่นตัวท็อปของขวัญของฝากข้างสนามก่อนจะเข้าไปในสนามแต่ละสนามค่ะ ฝั่งทางภูเก็ตก็ เปาล่าเอโกนูนะคะ ก็ได้รับของขวัญของฝากเยอะแยะเลยจาก แฟนคลับ FC ชาวไทยของเรานะคะ ทั้งขนมทั้งตุ๊กตาของกินของอยากสารพัดสาวกาบี้ก็ภูมิใจใหญ่เลยแข่งทาง เชียงใหม่นะคะ ก็ได้รับของขวัญของฝากเยอะสาวกาบี้นักตบสาวทีมชาติบราซิลนะคะ ทีมชาติโปแลนด์ก็เหมือนกันนะคะ หลากหลายทีมนะคะที่ตัวเด่นตัวท็อปก็ได้ของขวัญของฝากกันเยอะไทยเราก็เป็นเจ้าภาพที่ดีนะคะ เข้ามาแล้ว 16 ทีมสุดท้ายมีใครบ้างคะ จะเริ่มแข่งก็พรุ่งนี้นะคะพัก2วัน3วันก็ว่าได้ค่ะรอบ16ทีมสุดท้าย พรุ่งนี้ก็ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ พรุ่งนี้คู่แรกนะคะทีมเนเธอร์แลนด์เจอกับทีมชาติเซอร์เบียค่ะคู่ที่2ก็อย่าลืมไปเชียร์ข้างสนามหรือว่าติดขอบทีวีไว้เลยแล้วกันนะคะ สองทุ่มครึ่ง สาวไทยของเราก็เจอกับทีมชาติญี่ปุ่น เพราะว่า VNL ที่ผ่านมาสาวไทยของเราฟอร์มดีได้2เซตจากญี่ปุ่นนะคะลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงขอให้สาวไทยของเราชนะญี่ปุ่นทีเถอะค่ะจะได้ช็อกโลกกันไปเลยก็ว่าได้นะคะเมื่อวานโตโต้ดูญี่ปุ่นแข่งกับเซอร์เบียเพราะว่าเซอร์เบียก็ถือว่าขาดตัวหลักบอสโควิดไม่ได้ลงนะคะเจ็บขาเก็บ บาดเจ็บก็ว่าได้ค่ะก็เสียดายเหมือนกันนะคะเมื่อวานก็เล่นกันได้สุดมัน 3-1 ญี่ปุ่นก็ชนะไปเป็นอันดับหนึ่งในสาย ก็เลยมาเจอกับสาวไทยของเราอันดับ2ของไซ นะคะ เมื่อวานญี่ปุ่นก็ถือว่าตบคงเส้นคงวาแรงหนักและก็เหนียวสุดๆตัวลิเบโร่นี่ก็ขุดยิ่งกว่านะคะดูไปก็ถือว่าสนุกทุกคู่นะคะ และอีกคู่หนึ่งเมื่อวานเยอรมนีกับโปแลนด์ค่ะสนุกมันสุดฤทธิ์สุดเดชมากนะคะสุดท้ายเยอรมันก็แพ้ไป 3-2 เซต เซตที่5 19-17 ค่ะ โตโต้ก็ติดตามดูแทบทุกคู่ก็ว่าได้บางครั้งก็ไปดูย้อนหลังไฮไลท์ต่างๆนะคะเพราะว่าตัวเองก็โหลดแอปมานะคะ ของไอ้วอลเลย์บอลเวิลด์นะคะแอปสีเขียวโหลดมาไว้แล้วก็จ่ายเป็นรายปีไว้นะครับตัวเองก็เป็นคนบ้าวอลเลย์บอลชอบวอลเลย์บอลอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละครับพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามเชียร์นะคะสาวไทยของเราลงสนาม สองทุ่มครึ่งเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น อยากให้สาวไทยของเราชนะจังเลยนะคะ ก็วันที่30นะคะก็2คู่เหมือนกันช่วงนี้ก็จะเล่นกันแค่2คู่ต่อวันนะคะ29 30 31แล้วก็1หลังจากนั้นก็จะเหลือแค่8ทีมสุดท้ายนะคะ วันที่30ก็อิตาลีเจอกับทีมชาติเยอรมนีอย่างเมื่อวานเยอรมันก็กับโปแลนด์ก็สู้กันใหญ่เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่อยากจะไปเจออิตาลีนะคะที่2ของสายก็จะเจอทีมที่1ของสาย เยอรมันเจออิตาลีนะคะ วันที่30ก็คู่ที่2ก็โปแลนด์กับเบลเยียมค่ะมาถึงระดับนี้ทีมไหนทีมไหนก็เก่งทั้งนั้นนะคะสาวไทยของเราก็เก่งขอให้เล่นได้คงที่คงวาสติสตังพละกำลังเทคนิคต่างๆนะคะ ขอให้องค์ลงกันทีเถอะค่ะ ยังไงก็เหมือนวันที่แพ้เนเธอร์แลนด์ 3-2 เซตนั้นก็เล่นกันได้สนุกนะคะ แพ้ชนะก็ได้ใจของกองเชียร์ ชาวไทยของเราสร้างความสุขให้ชาวไทยของเราได้มีรอยยิ้มได้มีเสียงเฮนะคะอย่างเมื่อวานคู่โปแลนด์กับคู่เยอรมันเหมือนเล่นที่ทางโปแลนด์ทางประเทศเยอรมันเลยครับไทยเราเป็นเจ้าภาพแต่คนไปเชียร์ข้างสนามเยอะมากนะคะเสียงกรี๊ดเสียงเฮแต่ละลูกแต่ละลูกก็สร้างความเร้าใจให้นักกีฬาเขาแข่งที่ประเทศเราเขาก็เหมือนแข่งในบ้านนะคะเห็นนักกีฬาหลากหลายคนออกมาพูดว่าชาวไทยของเราสร้างรอยยิ้มสร้างไอ้ พละกำลังความมั่นใจให้นักกีฬามากนะคะไม่เสียแรงที่เป็นเจ้าภาพจัดที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็วันที่31นะครับบราซิลเจอกับทีมชาติโดมินิกันค่ะคู่แรกนะคะแล้วคู่ที่2ก็ สาวจีนนะคะ สาวจีนเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสค่ะ แล้ววันที่1นะคะ1กันยายนคู่อเมริกาเจอแคนาดานะคะแล้วก็ตุรกีเจอกับทีมชาติสโลวาเนียก็ถือว่าเป็นทีมชาติน้องใหม่ได้เข้ามานะคะถือว่าเก่งเหมือนกันสโลวาเนีย ทีแรกก็สาวเช็กนั่นแหละค่ะทีมเช็กหลุดไปสโลวาเนียเข้ามา ก็ทีมชาติยูเครนก็เล่นดีเหมือนกันนะคะหลากหลายทีมสาวผิวสีก็เล่นดีหลากหลายทีมค่ะ เราก็รอดู VNL ปีหน้าด้วยเหมือนกันว่าใครจะได้เข้าไปเล่น VNL นะคะสโลวาเนียหรือว่ายูเครนนะคะ นี่ก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพนะคะโค้งที่ 16 ก็ว่าได้นะคะหลังจากนั้นก็จะ 8 ทีมสุดท้ายหลังจากนั้นก็ 4 ทีมสุดท้าย หลังจากนั้นก็แข่งชิงที่ 3 แข่งชิงที่ 1 กันเอาว่ากันไปนะคะเราผู้ชมผู้เชียร์เราเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะก็ให้กำลังใจกันทุกทีมได้สร้างผลงานดีๆสร้างความสนุกสนานให้กองเชียร์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะตัวเต็งตัวไม่เต็งอาจจะหลุดไปก็ได้นะคะลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในยังไงเราก็อย่าลืมส่งกำลังแรงใจเชียร์นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราได้สร้างผลงานดีๆสร้างความสุขให้ชาวไทยของเราได้เข้ารอบลึกๆนะครับเป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราทุกคนแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนสู้ๆนะครับเพื่อประชาชนคนไทยของเราเพื่อสร้างความสุขให้ชาวไทยค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวอัปเดตอีกทีเรื่องวอลเลย์บอลนะคะ